ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านอู่คำ หมู่ที่ 7 ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ข้อมูลทั่วไป ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านอู่คำ จัดตั้งเมื่อวันที่ 14 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ประชากรในหมู่บ้านจำนวน 120 ครัวเรือน 258 คน สมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวน 4 กลุ่ม ผลการดำเนินงาน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านอู่คำ 1 ด้านโครงสร้าง คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวน 16 คน ซึ่งมาจากตัวแทนคณะกรรมการกลุ่มกองทุนองค์กรการเงินจำนวน 4 กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้าน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ และกองทุนปุ๋ย มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ชัดเจน การประชุมคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน และการประชุมร่วมกับกลุ่มที่เป็นสมาชิกของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ตลอดจนการประชุมร่วมกับการประชุมของหมู่บ้าน โดยมีการนำวาระเกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเข้าร่วมประชุมด้วย เป็นประจำทุกเดือน ไม่น้อยกว่า 12 ครั้งต่อปี มีระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษรที่กำหนดโดยที่ประชุมสมาชิกศูนย์จัดการ และได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสมาชิกศูนย์จัดการ สถานที่ทำการเป็นที่ทำการแบบถาวร มีป้ายชื่อศูนย์จัดการ มีป้ายแสดงข้อมูลการดำเนินงานของศูนย์จัดการ ด้านการบริหารจัดการ มีฐานข้อมูลของกองทุนชุมชนต่อกลุ่ม องค์กรทางการเงินที่เป็นสมาชิกของศูนย์จัดการทุกกลุ่มมีอยู่ในหมู่บ้าน วิเคราะห์ข้อมูลลูกหนี้ กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ มีการประชุมเจรจาเพื่อหาแนวทางการบริหารจัดการหนี้ของลูกหนี้ และเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ จนสามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้ โดยใช้รูปแบบให้ลูกหนี้ทุกรายชำระเงินเพื่อลดต้นเงินกู้ปีละ 10% การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาและยกระดับศูนย์จัดการกองทุนชุมชน การสนับสนุนการประกอบอาชีพให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ได้แก่ อาชีพ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมู เพาะเห็ด การสร้างวินัยทางการเงิน การจัดทำบัญชีครัวเรือนและสนับสนุน กิจกรรมการบริหารจัดการหนี้ การจัดสวัสดิการโดยศูนย์จัดการ โดยให้กลุ่มที่เป็นสมาชิกของศูนย์จัดการ จัดสวัสดิการสมาชิกให้กับสมาชิกของกลุ่มย่อย คณะกรรมการศูนย์จัดการได้เข้าร่วมการฝึกอบรม ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มสมาชิกศูนย์จัดการ มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม การประชุมของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ได้รับการติดตามและสนับสนุนดำเนินงานขับเคลื่อนศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ด้านผลส่งเสริมอาชีพเดิมแก่ครัวเรือนเป้าหมาย ต่อยอดอาชีพเดิมแก่ครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตและสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนเป้าหมาย การบริหารจัดการหนี้ ลดหนี้ครัวเรือนเป้าหมาย โดยส่งใช้หนี้ตัดยอดเงินต้นร้อยละ 10 ต่อปี ครัวเรือนเป้าหมายลดทุกครัวเรือน ในปี 2566 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลดต้นเงินกู้ได้ 223,500 บาท กองทุนหมู่บ้าน ลดต้นเงินกู้ได้ 160,860 บาท เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนและนอกชุมชนเรื่องการบริหารจัดการหนี้และการสนับสนุนให้ครัวเรือนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง